同学们好สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาเรียนภาษาจีนกับหลีเหล่าซือนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับ讲礼貌ค่ะ พูดจามีมารยาทนะคะ เป็นเด็กจะต้องพูดจามีมารยาทนะ ภาษาจีนจะออกเสียงว่า讲礼貌讲礼貌นะคะอ่ะไปดูกันเลยนะคะ ไปดูกันไปดู生词กันก่อนอ่ะโอเค生词คำแรกนะคะสำหรับคำศัพท์ใหม่วันนี้คำที่หนึ่งค่ะ พยัญชนะตัวจือสระอัว จื้ออัวจั่วเสียงสี่จั่วจั่วแปลว่าทำจั่วแปลว่าทำทำอะไรได้บ้างทำอาหารจั่วฟาน我做饭นะคะ หรือว่าทำการบ้าน做作业我做作业นะคะ做จะแปลว่าทำนะคะ เป็นคำกริยานะคะไปดูคำที่สองค่ะ เลออีลีเสียงสามหลีมัวเอาเมาเสียงสี่เมาหลี่เมาหลี่เมาหลี่เมาก็คือมารยาทนะคะหลี่เมาต่อไปนะคะคำที่สามเตออุยตุยเสียงสี่ตุยปัวอูปูเสียงสี่ปูชีอีชีเสียงสี่เสียงสามฉีออกเสียงว่าตุยปู้ฉีตุยปู้ฉีตุยปู้ฉีแปลว่าขอโทษนะคะค่ะ และคำต่อไปมัวเอเมเสียงสองเหมยเกอวานกวานเสียงหนึ่งเป็นกวานซีนะคะสระอีซีเหมือนเดิมออกเสียง没关系没关系นะคะ แปลว่าไม่เป็นไรค่ะค่ะคำศัพท์คำต่อไปนะคะคำที่ห้าเนาะคำที่ห้าพยัญชนะตัวชีสระอิงชีอิงชิงเสียงสามฉีงฉีงฉิงแปลว่าเชิญนะคะฉีงฉิงแปลว่าเชิญ และอีกอย่างหนึ่งฉิงจะแปลว่าเลี้ยงก็ได้ อย่างเช่นเราจะเลี้ยงข้าวใครสักคนก็เราชื่อฉิงเราชื่อฉิงเคอเราชื่อฉิงเคอเราจะใช้คำว่าฉิงเคอก็คือเลี้ยงข้าวนั่นเองนะ อย่าไปเผลอฉิงเคอใครนะต่อไปนะคะคำที่6นะคะ ขึ้นต้นด้วยคำว่าฉิง แต่ตามมาด้วยคำว่าวูเอ็นเวินเสียงสี่เวินเวินแปลว่าถามฉิงเวินฉิงเวินขอเรียนถามอย่างเช่นเราจะถามชื่อคนอื่นใช่ไหม请问您贵姓ขอเรียนถามหน่อยค่ะ ท่านแซ่อะไรคะ หรือว่า请问你叫什么名字ขอเรียนถามท่านคุณชื่ออะไรคะนะคะ ก็จะดูรู้สึกว่ามีมารยาท礼貌เนาะก็จะรู้สึกว่า礼貌นิดนึงอ่ะต่อไปทีนี้มาดูคำนี้ค่ะคำนี้แปลว่าไม่ต้องเกรงใจ ปัวอูปูเสียงสี่ปู้เคอเออเคอเสียงสี่เคอชีอีชีเสียงสี่ชีทีเนี้ยต้องบอกก่อนว่าคำว่าปู้เมื่อตามหลังด้วยเสียงที่4วรรณยุกต์เสียงที่4ปู้จะเปลี่ยนเสียงเป็นปูนะคะอ่ะตัวเนี้ยเคอเป็นเสียงที่4ใช่ไหมเพราะฉะนั้นปู้จะไม่ออกเสียงว่าปู้เคอจะออกเสียงว่าปูเคอปูเคอออกเสียงว่า不客气不客气ก็คือไม่ต้องเกรงใจนั่นเองนะคะ不客气นะคะอ่ะไปดูคำที่8ค่ะคำนี้เคอไอไฮเสียงสองหายซื่อผสมละอีไม่ได้ออกจืดเหมือนเดิมออกเสียงว่าหายจืดหายจืดหายจืดแปลว่าเด็กนั่นเองนะคะ 做孩子ก็คือเป็นเด็ก做好孩子ก็คือเป็นเด็กดีนั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของตัว课文ค่ะ课文นะคะ课文แรกมาดู ทีนี้เรามาลองอ่านพร้อมกันอ่ะ做个有礼貌的好孩子做个有礼貌的好孩子做แปลว่าทำใช่ไหม个เป็นลักษณะนามนะคะเป็นลักษณะนาม有แปลว่าอะไรคะมีนะคะหลี่เมาแปลว่าอะไรหลี่เมาหลี่เมาคือมารยาท有礼貌ก็คือมีอะไรคะมีมารยาท好孩子好แปลว่าดี孩子แปลว่าเด็ก好孩子เด็กดีใช่ไหม好孩子นะคะอ่ะทีนี้ออกเสียงตามเราสีครั้งหนึ่ง做个有礼貌的好孩子เป็นเด็กที่มีมารยาทนะคะอ่ะต่อไปอันนี้อะไรเอ่ย讲话讲话要有礼貌讲话要有礼貌นะคะพูดจาต้องเป็นยังไงมีมารยาทค่ะ讲话ก็คือการพูดคุยพูดจานั่นเอง要แปลว่าต้องนะคะต้อง讲话要有礼貌ก็คือต้องมีอะไรคะมีมารยาทนะคะอ่ะ我们来讲一讲吧我们来讲一讲吧我们พวกเรา来มา讲一讲ก็คือพูดมาลองพูดปะนะคะมาลองพูดกันเถอะนะคะอ่ะทีนี้ออกเสียงตามเราซื้อใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ做个有礼貌的好孩子讲话要有礼貌我们来讲一讲吧อ่ะไปดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้าง来看看ตาดังดังนะคะ คำแรกคือสวัสดีต้องทักทายด้วยคำว่าหนีอะไรคะหนีห่าว หนีห่าวนะคะและเมื่อมีแขกมาบ้านหรือใครก็ตามแต่เมื่อเราต้องการเชิญเขานั่งฉิงจั่วฉิงจั่วก็คือเชิญนั่งนะคะเป็นการเชิญนั่งแบบสุภาพนะคะ ฉิงจั่วนะคะและก็ ต่อไปคือคำว่าอะไรคะเชี่ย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 แปลว่าอะไรคะเชี่ยเชี่ยขอบคุณค่ะและหลังจากนั้น คำว่าไม่ต้องเกรงใจปูอะไรคะปูเคอฉีปูเคอฉีนะคะเมื่อเราทำผิดเราต้องรู้จักขอโทษคำว่าขอโทษภาษาจีนตุ้ยปู้ฉีตุ้ยปู้ฉีเมื่อมีคนขอโทษเราต้องรู้จักให้อภัย ไม่เป็นไรภาษาจีน没关系没关系นะคะอ่ะทีนี้มาดูอันต่อไปขอเรียนถามก่อนที่เราจะถามคนอื่นเราก็ถามว่าอะไรคะขอพูดอะไรก่อนขอเรียนถามก็请问请问เมื่อแยกจากกันเราก็ต้องพูดคำว่าอะไรเอ่ยจ่ายเจียดแล้วพบกันใหม่จ่ายเจียดนั่นเองอ่ะทีนี้ออกเสียงตามเราซื้อค่ะ你好你好请坐请坐谢谢谢谢不客气不客气对不起对不起没关系没关系请问请问再见再见นะคะอ่ะทีนี้เราไปดูในส่วนของ 多练习กัน 练习วันนี้翻译泰文成中文จงแปลนะคะคำต่อไปนี้เป็นภาษาจีนให้ถูกต้อง จงแปลภาษาต่อไปนี้ให้เป็นอะไรคะ ภาษาจีนให้ถูกต้องอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรบ้างโอ้โห มีลูกโป่งลอยมาตะดานะนะอ่ะคำแรก ขอโทษภาษาจีนว่าไงคะ对不起หันไปต่อไป ไม่ต้องเกรงใจค่ะ不客气โอเค ไม่เป็นไรค่ะ没关系เชิญนั่งละคะ请坐ขอบคุณล่ะ谢谢คำต่อไปขอเรียนถามละคะ请อะไร请问นักเรียนออกเสียงพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ对不起不客气没关系请坐谢谢请问โอเค อย่าลืมนะคะ นักเรียนที่ไม่ได้เข้าเรียนออนไลน์วันนี้นะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดใน Google Form นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะทำแบบฝึกหัดส่งให้เราซื้อด้วย เราซื้อจะโน้ตไว้ให้ในกลุ่มนะคะอ่ะโอเค今天下课了下星期见拜拜再见。